สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับต้องบอกว่าในส่วนของวันนี้นะครับผมเดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมอยู่ที่ตำบลเนินศาลาอำเภอโกกพระนะครับซึ่งผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงสวยที่ผมบอกว่าเป็นที่ดินแปลงสวยเนี่ยต้องมีความโดดเด่นครับวิวเขาที่อยู่ทางด้านหลังนั่นคือเขาหลวงครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางด้วยกันทั้งหมดสองด้านแล้วก็ติดในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะครับสามารถทำเกษตรได้ในตลอดทั้งปีแล้วก็น้ำไม่ท่วมด้วยนะฮะที่ดินแปลงนี้เราพูดกันถึงในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เลยนะครับว่าเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับท่านผู้ชมที่ดินแปลงนี้นะฮะมีทั้งน้ำประปามีไฟฟ้าแล้วที่สาระสำคัญนะครับว่าห่างจากตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับใช้เวลาในการเดินทางในประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดินทางไปซึ่งในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีห้างเซ็นทรัลนะครับที่เปิดทำการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับถือว่ามีความเจริญเป็นอย่างมากรวมไปถึงห้างเซ็นทรัลบิ๊กซีแมคโครโลตัสมหาวิทยาลัยครับที่ดินแปลงนี้เหมาะกับท่านผู้ชมซื้อแล้วปล่อยให้เช่าก็ได้หรือว่าจะจัดสรรก็ดีนะครับแต่ถ้าซื้อแล้วไม่รู้จะทำอะไรผมขอเช่าเองนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เพราะว่าน้ำดีดินดีครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้เส้นสีแดงนะครับจะอยู่ในส่วนของขอบเขตแปลงที่ดินนะครับแล้วก็เส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นทางสาธารณะอย่างแปลงนี้นะครับจะมีเส้นสีฟ้าเข้ามาด้วยเพราะว่าอยู่ในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะเอาละครับเราไปชมภาพมุมสูงกันครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดิน
ท่านผู้ชมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับติดถนนลาดยางเนี่ยต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นสองด้านนะครับแล้วก็จะมาพร้อมในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้เหมืองตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีน้ำในตลอดทั้งปีนะครับแต่มีในช่วงของฤดูกาลที่เขาจะประกาศนะครับท่านผู้ชมอาทิเช่นอย่างเดือนนี้นะครับเข้าสู่ฤดูทำนานะครับเขาก็จะประกาศนะฮะหรือว่ามีการประชาสัมพันธ์นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้มีการไถเตรียมนะครับเขาก็จะดึงน้ำขึ้นมาตามในส่วนของร่องเหมืองสาธารณะตรงนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของทางสาธารณะนะครับที่เป็นถนนลาดยางนะครับซึ่งมีความกว้างเนี่ยประมาณหกเมตรรถสวนเลนได้นะครับต้องบอกว่ารถสวนเลนได้แล้วก็มาพร้อมในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับของแปลงที่ดินเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตกนะครับ ติดถนนลาดยางมีความยาวถึงสองร้อยแปดสิบเมตรซึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศในส่วนของวิวเขาหลวงให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เขาหลวงนะฮะต้องบอกว่าจุดตรงนี้นะครับมองเห็นวิวเขาสวยมากนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นมิติมีลักษณะเป็นเขาที่สูงแล้วก็เป็นเขาหินนะฮะก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นมิตินะครับแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นจากภาพในตอนนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของบ้านคนหรือว่าเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะ ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมทางด้านตรงนี้นะครับจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนะฮะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตร แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็จะมีลักษณะผมขออนุญาตใช้ภาพมุมสูงในการประกอบการรีวิวนะฮะเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเมตรที่ดินเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายนะฮะสามารถที่จะทำการเกษตรทำเพาะปลูกได้ปลูกไม้ยืนต้นได้ทำสวนผลไม้สามารถทำได้นะครับในแปลงพื้นที่เนี่ยนะฮะณปัจจุบันเนี้ยเพิ่งทำการเก็บเกี่ยวในส่วนของนาข้าวไป สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่สามสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม ในส่วนของ น้ำประปาไฟฟ้านะฮะสายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาถึงแล้วนะครับซึ่งเส้นทางนะครับเราลงมาจากในส่วนของถนนลาดยางเส้นสามสามหนึ่งเก้า อำเภอทับทันโกกพระเนี่ยเข้ามาก็โดยประมาณสามกิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยประมาณ สามสิบ กิโลใช้เวลาในการเดินทางนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นก็จะถึงตัวห้างเซ็นทรัลนะครับหรือว่าบิ๊กซีตลาดนครสวรรค์นะครับอย่างที่ผมได้เปิดตัวกับท่านผู้ชมไปนะฮะว่าจังหวัดนครสวรรค์ในตอนนี้ถือว่ามีความเจริญเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะฮะก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพื่อนบ้านนะฮะ พื้นที่โซนนี้นะครับต้องบอกว่าคนชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเริ่มออกมาซื้อนะครับเพราะว่ามีการขยับขยายนะครับในส่วนของเขตเมืองเนี่ยออกมานะฮะเพราะว่าไม่ห่างจากตัวเมือง ตรงนี้ก็เป็นถนนลาดยางอีกด้านหนึ่งนะครับที่แต่จะหันหน้าไปทางด้านค่อนข้างจะหันไปทางทิศตะวันตกเช่นกันนะครับซึ่งทำให้ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินหน้าหน้ายาวนะครับถึงสองร้อยแปดสิบเมตร อย่างที่บอกไปนะครับว่าน้ำดีดินดีนะครับในส่วนของแปลงพื้นที่เนี่ยถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ซื้อไปแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเช่าได้เลยนะครับไม่ต้องถามหาคนเช่านะฮะ หรือว่าใครที่กำลังมองหาที่ดินทำโคกหนองนานะครับหรือว่าจะจัดสรรก็สามารถทำได้ลักษณะของดินก็ดีนะครับสามารถที่จะตอกบ่อบาดาลได้เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับแนวขอบเขตนี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็ในแปลงที่ดินนะฮะก็ต้องบอกว่ามีในส่วนของสระน้ำนะครับที่กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในตอนนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับซึ่งให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ในตอนนี้นะครับ ที่ดินเนี่ยมาสุดตรงนี้นะฮะทางตรงนี้นะครับใช้ในที่ดินนะครับต้องบอกว่าอยู่ในแนวขอบเขตเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไป ดูบรรยากาศในแปลงที่ดินกันสักนิดนึงนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าจะเดินทางมาดูที่ดินนะครับสามารถนัดดูได้ทุกวัน ในส่วนของเบอร์โทรตรงนี้นะครับก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับสามารถที่จะแอดไลน์นะครับหรือว่าคลิกลิงก์อัตโนมัติทางด้านล่าง โอ้เป็นแปลงที่ดีนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเดินอยู่ในที่ดินนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ต่ำจากถนนอะไรมากนักนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ซื้อไปแล้วนะครับต้องการขุดสระถมดินนะครับซึ่งในส่วนของตอนนี้เราก็มีในส่วนของบริการหลังการขายนะครับสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับหรือว่านัดแนะไปดูที่ดินนะฮะเราก็ตกลงราคากันได้ผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านที่เลือกทำกับเราเนี่ยในส่วนของความรับผิดชอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานหลักนะครับถือว่าเป็นงานหลักแล้วก็ราคาที่เป็นกันเองนะครับราคาไม่แพงในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ